China Free Supply Chain คือห่วงโซ่อุปทานที่ไม่มีจีนอยู่ จีนคือคู่แข่งตัวฉกาจ ที่กำลังท้าทายสหรัฐอเมริกาในมิติต่างๆ มากขึ้นมากขึ้นทุกที ฉะนั้นเมื่อท้าทายขึ้นมากขึ้นทีคุณต้องพยายามเลยครับ คุณต้องพยายามสกัดดาวรุ่งตอนนี้เพื่อไม่ให้จีนเนี่ยมันเป็นดาวรุ่งที่กลายเป็นดาวฤกษ์ได้ ฉะนั้นกีตาร์จะได้แปลกใจว่าทำไมอเมริกาตอนนี้จึงพยายามที่จะสอยอินเดียอย่างเต็มที่ทุกวิถีทางนะฮะที่จะช่วงชิงอินเดียมาเป็นพวกของตัวเองทำไมก็ต้องการช่วงชิงอินเดียครับ
ค่ะ
เพราะขนาดของประเทศขนาดของประชากรเนี่ยมันพอฟัดพอเหวี่ยงกับจีนไง ฉะนั้นเขาต้องการที่จะปั้นอินเดียขึ้นมานะครับเพื่อที่จะย้าย supply chain จากจีนเนี่ย เข้าไปหาที่อินเดีย
อินเดียมี potential มากแค่ไหนที่จะมาทดแทนจีน
กีตาร์ต้องไปถามทิมคุกดู
ค่ะ
ว่าได้พยายามย้ายฐานจากจีนขยายฐานจากจีนเข้าหาอินเดียนั้นเนี่ย แล้วเป็นยังไงที่อินเดีย
ค่ะ
ในล่าสุดบริษัทยักษ์ใหญ่จำนวนมากอเมริกาที่พยายามที่จะไปย้ายฐานไปอินเดีย ได้ข่าวว่าตอนนี้กำลังจะถอนตัวออกไม่รู้ตั้งกี่บริษัท
ค่ะ อืม
นะครับ
ค่ะ
ทำไมครับไม่ใช่อินเดียไม่เก่งนะฮะ
ค่ะ
อินเดียเนี่ยมีศักยภาพสูงมาก แต่ว่านโยบายเศรษฐกิจมันไม่เอื้ออำนวยไง และนี่คือสาเหตุว่าทำไม GDP อินเดียมันแค่3ล้านล้านกว่าขณะที่จีนเนี่ย18ล้านล้านเหรียญ คือ GDP อินเดียมันแค่1ใน5 1ใน6ของจีนเองนะครับนะ
ค่ะ
ทั้งที่ประชากรเนี่ยมากกว่าจีนนะด้วยซ้ำไปล่าสุดนี้นะฮะนะครับ
ค่ะ
ศักยภาพก็ใหญ่โตนะฮะแล้วก็คนเก่งๆก็เยอะนะฮะแต่ว่าคนเก่งๆของอินเดียส่วนใหญ่ไปทำมาหากินนอกประเทศ ไปเป็น CEO อยู่ในสหรัฐอเมริกาใช่ไหมครับไปเป็นนายกรัฐมนตรีของอังกฤษใช่ไหมฮะนะครับไปเป็นรองประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาใช่ไหมครับนะเพราะอะไรครับเพราะนโยบายของอินเดียเนี่ย
อืม ค่ะ
เราต้องไม่ลืมว่าอินเดียเป็นประเทศที่มีระบบเลือกตั้ง แล้วเขาก็ภาคภูมิใจมากว่าเขาคือประเทศประชาธิปไตยที่ใหญ่ที่สุดในโลก
ค่ะ
ฉะนั้นทุก4 ปีคุณก็ต้องเลือกตั้งทีอ่ะใช่ไหมครับฉะนั้นถ้าเลือกตั้งแล้วเนี่ยประชาชน เขาไม่หย่อนบัตรให้คุณเนี่ย คุณแพ้เลือกตั้งแน่นอน และประชาชนส่วนใหญ่ของอินเดียอยู่ที่ภาคไหนครับ มันก็อยู่สองภาคเลยครับถ้าไม่ภาคเกษตรกรรมซึ่งมีคนมากที่สุดเนี่ยก็คือภาคที่เป็น อุตสาหกรรมขนาดกลางขนาดเล็ก หรือว่าอุตสาหกรรมชุมชนทั้งหลายเนี่ย SME ทั้งหลายเนี่ยนะครับซึ่งสองส่วนนี้เป็นคนส่วนใหญ่ของอินเดีย นะครับและคน แล้วก็เกี่ยวพันกับชีวิตความเป็นอยู่คนส่วนใหญ่ของอินเดีย นะครับฉะนั้นในอดีตที่ผ่านมารัฐบาลทุกชุดแหละครับพยายามอย่างมากที่จะเปิดกว้างทางการพัฒนา เปิดทำ FTA กับชาตินั้นชาตินี้อะไรต่างๆพวกนี้นะครับมีการปฏิรูปมีการมี พยายามที่จะมี Open Door Policy คล้ายๆที่จีนทำสมัยเติ้งเสี่ยวผิงนี่นะเมื่อหลายสิบปีที่แล้วเนี่ย แต่มันทำแล้วมันไปไม่รอดสักเท่าไหร่ครับ เพราะอะไรครับเพราะทำแล้วมันกระทบต่อ บรรดาคนส่วนใหญ่ในอินเดียที่อยู่ในภาคเกษตรกับภาค SME ไงคุณจะเปิดภาคเกษตรขึ้นมาเนี่ยสินค้าเกษตรถูกจากเมืองนอกเนี่ยมันก็เข้าไปตีไอ้สินค้าเกษตรที่ผลิตโดยเกษตรกรอินเดียใช่ไหม นะคุณจะเอาอุตสาหกรรมจำนวนมากมายเข้าไปขายเนี่ยแล้ว SME อินเดียมันจะสู้ได้ยังไงล่ะใช่ไหมครับนะเป็นไงครับฉะนั้นเขาก็ลงโทษคุณทุกครั้งที่เลือกตั้งแหละก็คือทำให้คุณแพ้เลือกตั้ง นะครับถามว่านเรนทราโมดีเนี่ยเป็นนายกที่เก่งมากไหม ผมบอกเลยนะครับว่านเรนทราโมดีเป็นนายกที่เก่งที่สุดคนหนึ่ง
ค่ะ
เท่าที่อินเดียมีมาในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมา เพราะว่าเขาเคยบริหารงานที่รัฐไอ้กุจราตนี่นะฮะซึ่งเป็นรัฐที่เปิดกว้างมากที่สุดพัฒนามากที่สุดของอินเดียเนี่ยมีอุตสาหกรรมมากที่สุดนะ
ค่ะ
จนสำเร็จมากมายเขาก็เคยเป็นมุขมนตรีที่นั่นมาเป็น10 ปีนะครับแล้วก่อนที่มาเป็นนายกรัฐมนตรีมาเล่นการเมืองระดับชาตินี่นะฮะแต่ว่าเป็นไงครับ พอ ขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วเนี่ยตั้งแต่เมื่อตอนนี้เขาจะครบ2ตำแหน่งแล้วใช่ไหม2สมัยแล้วใช่ไหมฮะเขาก็พยายามเอาไอ้กุจราชโมเดลเนี่ยมาใช้กับอินเดีย แต่ใช้แล้วมันไม่ได้ผลครับ เพราะอะไรครับเพราะว่าคนลงคะแนนเลือกตั้งเขาไม่เล่นด้วยกับคุณ ใช่ไหมครับอย่างเมื่อไม่กี่ปีก่อนไอ้ก่อนเกิดโควิดเนี่ยนเรนทราโมดีพยายามอย่างมากที่จะเปิดภาคเกษตรให้กว้างขวางขึ้นเพื่อให้ภาคเกษตรเนี่ยมันสามารถที่จะปฏิรูปปรับโครงสร้างได้เพิ่มมากขึ้นเป็นไงครับ เกษตรกรทั่วทั้งประเทศขึ้นมาเดินขบวนอยู่ปีเศษๆนะครับไม่มีการหยุดยั้งเลยจนในที่สุดแล้วคุณต้องเลิกกฎหมายฉบับนั้นน่ะ อันนี้คือตัวอย่างนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่จะไปย้ายฐานเข้าหาอินเดียเนี่ย ไม่ใช่ทำได้ง่ายๆเพราะอะไรครับไม่ใช่อินเดียไม่เก่งแต่ว่านโยบายเขาไม่เอื้ออำนวยไงนะและข้อสำคัญคือว่าเขาเลือกตั้งกันทุก 4-5 ปีเนี่ยถ้าคุณทำอะไรที่มันผิดหูผิดตาประชาชนเนี่ยประชาชนเขาก็ลงโทษคุณนะโดยทำให้คุณแพ้เลือกตั้งไงเมื่อคุณแพ้เลือกตั้งคุณก็ไม่สามารถสานต่อนโยบายคุณต่อเนื่องไปได้ใช่ไหมนะครับฉะนั้นอินเดียก็ยังไม่สามารถรองรับได้แม้ว่าขนาดของประเทศมันใหญ่โตมากและมีศักยภาพสูงมากนะครับแต่ตอนนี้พอคุณทำไม่ได้คุณต้องไปไหนครับคุณต้องไปประเทศ อาเซียน และอาเซียนเนี่ยประเทศไหนที่มันเข้าตานักลงทุน
ค่ะ
ย้ายฐาน ของทั้งสหรัฐอเมริกาแล้วก็ของชาติอื่นๆด้วยนะครับมากที่สุดครับ ก็คือเวียดนามนั่นเอง
มาค่ะ
ใช่ไหมครับแต่ถามเลยเวียดนามตอนนี้เป็นยังไงครับ พอมันเปิดกว้างมากมากขึ้นมากมากขึ้นรัฐบาลเวียดนามพรรคคอมมิวนิสต์เวียดนามก็รู้สึกว่าเอ๊ะตอนนี้เนี่ยตัวเองจะขึ้นต่อไอ้ ทุนนิยมตะวันตกมากเกินไปหรือเปล่า
ค่ะ
เป็นไงครับเขาก็เลยจัดการกับพวกที่หัวโปตะวันตกเนี่ยหมดทั้งพรรคเลยนะเมื่อต้นปีที่ผ่านมาตั้งแต่ตัวประธานาธิบดีเหงียนชวนฟุกใช่ไหมฮะแล้วก็รองนายกรัฐมนตรีอีกหลายๆคนไม่รู้เป็นร้อยๆคนที่เขาจัดการออกไป
ค่ะ ค่ะ
เพื่อไม่ให้เศรษฐกิจเวียดนามถลำตัวเข้าหาทุนนิยมตะวันตกมากเกินไป
ค่ะ
แล้วตอนนี้เวียดนามก็มองโมเดลจากจีนอ่ะ ก็บอกโอ้โหไอ้จีนเนี่ยประเทศมหาอำนาจใหญ่โตขนาดนี้พอคุณใหญ่โตถึงขนาดหนึ่งแล้วเริ่มท้าทายกับไอ้มหาอำนาจดั้งเดิมที่เป็นมหาอำนาจมาหลายสิบปีนี่นะครับ เขายังเล่นงานจีนทั้งงอมพระรามอยู่ในอย่างที่เป็นอยู่ขนาดนี้เลยและถ้าเวียดนามเปิดกว้างมากกว่านี้นะครับแล้วต้องพึ่งพาตะวันตกมากกว่านี้เป็นทุนนิยมมากกว่านี้แล้ว
ค่ะ
เขาเล่นงานคุณเนี่ยคุณจะอยู่รอดปลอดภัยไหม เวียดนามจะยอมเลือกไหมระหว่างเปลี่ยนแปลงการปกครองภายใต้ระบบของเขาที่เขาเป็นอยู่ขนาดนี้มันก็คือระบบเดียวกันปกครองกับจีนนั่นแหละเพื่อมันแลกกับระบบเศรษฐกิจแบบตลาดที่เปิดกว้างมากๆจนเป็นทุนนิยมแบบตะวันตกไหม นะครับอันนี้ก็ต้องไปคิดต่อกันฉะนั้นตอนนี้มันไม่มีทางไปมากมายไงแต่ว่าจีนรู้ว่าไอ้
อืม
supply chain เนี่ยถึงจุดหนึ่งมันเมื่อปั้นขึ้นมาแล้วเนี่ยเช่น อย่างน้อยอีก5ปีข้างหน้าเนี่ยมันอาจจะเริ่มมีทางเลือกของ supply chain ที่ไม่ต้องพึ่งจีนเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับฉะนั้นในระหว่างเนี้ยจีนจะทำยังไงจีนก็บอกว่าเอ๊ะถ้าคุณเล่นงานฉันอย่างนี้นะครับคุณเอาหนามมายอกฉันงี้ฉันก็เอาหนามบ่งคุณสิเห็นไหมฮะคุณเอาเกลือ มาทาฉันฉันเอาเกลือมาจิ้มคุณบ้างแบบที่เห็นอยู่ขนาดนี้นะครับมันก็เลยเกิดปฏิบัติการแบบอะไรครับแบบหนามยอกเอาหนามบ่งเกลือจิ้มเกลือตาต่อตาฟันกับต่อฟันอย่างที่เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่เราต้องวิเคราะห์ต่อนะครับว่ามันจะมีผลยังไงต่อเศรษฐกิจโลกโดยเฉพาะอย่างยิ่งผ่านเรื่องตลาดเงินตลาดทุนผ่านเรื่องภาคการเงินเนี่ยต้องไปคิดเลยนะว่าเอ๊ะตอนนี้ไอ้ตลาดหุ้นอเมริกาศูนย์กลางการเงินโลกเนี่ยนะวอลสตรีทเนี่ยจะขึ้นได้มากขนาดนี้มันก็เลยไอ้หุ้นกลุ่ม
ค่ะ
NASDAQ ใช่ไหมที่มันพุ่งทะยานเลยใช่ไหมครับนะตอนนี้ NASDAQ มันกลับไปเกือบจะที่เดิมอยู่แล้วปีที่แล้ว NASDAQ มันร่วงไป30
ค่ะ
กว่าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมตอนนี้
ปีนี้รวม
NASDAQ ขึ้นมาร่วง30%แล้วนะฮะ
แล้วค่ะ
นะ
อืม
แล้วเป็นไงฮะและไอ้ NASDAQ เนี่ยถ้าหลังถ้าผลประกอบการของบริษัทไฮเทคทั้งหลายเนี่ย และก็ที่มันไปขัดแย้งทะเลาะกับจีนมากๆและเกิดผลกำไรมันตกลงเนี่ยนะ และตอนนี้ไอ้กลุ่มไฮเทคก็มีปัญหาอยู่อย่างที่เราเห็นใช่ไหมฮะว่ามีการ lay off คนไม่รู้ต้องกี่ระลอกสองกี่ระลอกอย่างนี้นะฮะแล้วยังมีปัญหาไอ้แกลเลียมก็เพิ่มขึ้นเจอร์มาเนียมก็เพิ่มขึ้นต่อไปก็มาถึง rare earth นะ rare earth เนี่ยยิ่งหนักใหญ่เลยเพราะจีนมันคุมอยู่ 70-80% ของโลกอ่ะนะถ้าเป็นเรื่องของ
ค่ะ
refinery เรื่องของ การสกัดไอสารคือไอ้แร่หายากความจริงนะมันไม่ได้หายากนะครับ แต่ว่ามันไม่สามารถที่จะสกัดออกมาแล้วก็มา refine เพื่อทำออกมาให้มันใช้งานได้ ซึ่งจีนเนี่ยครองตลาดอยู่
ค่ะ
8-90% นะครับฉะนั้นเมื่อไปจีนก็เล็งเห็นได้ไงว่าถ้าคุณเล่นไม้นี้กับฉันนี่แหละครับประเภทแบบปิดประตูตีแมวเนี่ยครับพยายามที่จะล้อมกรอบนะฮะพยายามที่จะไม่ให้ดาวรุ่งกลายเป็นดาวฤกษ์ขึ้นมาอย่างที่เห็นอยู่ขณะนี้ มันก็เลยเกิดปฏิบัติการอย่างเราเห็นอยู่ในขณะนี้ นะครับว่าคุณเล่นงานผ่านชั้นคุณไม่ยอมขายไอ้เครื่องมือผลิตชิปคอมพิวเตอร์ ที่มีประสิทธิภาพสูงให้ฉัน ฉันก็เล่นไปไงครับ เขาก็เล่นไปที่ไอ้ต้นน้ำของ supply chain เลยก็คือบรรดาไอ้แร่ธาตุทั้งหลายที่คุณต้องใช้นี่นะถ้าคุณหาไม่ได้เนี่ยคุณก็จะยากลำบากใช่ไหมนะแล้วข้อสำคัญคือเขาเล่นงานที่กลางน้ำคุณด้วยต่อไปนะต่อไปถ้าเผื่อคุณไปประกอบการในจีนแล้วเป็นไงครับอย่าง
ค่ะ
Apple อย่างเงี้ย ถ้าต้องถอนยวงออกจากจีนแล้ว Apple จะไปไหน คุณจะไปให้ใครประกอบครับไปให้เวียดนามประกอบอย่างนั้นเหรอเวียดนามประกอบไอ้ซัมซุงยี่ห้อเดียวก็เหนื่อยแทบแย่แล้วใช่ไหมครับนะแต่ไม้แต่มือแล้วใช่ไหมครับ
ไปอินเดียได้ไหมไปอินเดียได้ไหม
คุณจะไป แล้วคุณจะไปไหนครับ แล้วถ้าเป็นอย่างนี้ปั๊บเนี่ยไอ้หุ้น3 ล้านล้านเหรียญของ Apple มันจะรักษาไว้ได้ไหมไอ้ market cap เนี่ย
ค่ะ
แล้วรักษาไม่ได้ถ้ามันร่วงออกมาแล้วไอ้ตลาดกระดาน NASDAQ ทั้งกระดานจะเป็นยังไงครับ อย่าลืมว่ากระดาน NASDAQ มูลค่าตลาดเนี่ยมัน10กว่าเกือบ20ผมว่าล่าสุดไม่รู้เท่าไหร่มูลค่า market cap นี่นะแต่ว่ามันน้องๆไอ้ตลาดหุ้นดาวโจนส์ที่ตลาดหุ้นนิวยอร์กที่ใช้ดาวโจนส์วัดเลยใช่ไหมฮะนะครับ
ค่ะ
อันนี้เราลองไปดูนะครับฉะนั้นเราก็จะเห็นแล้วว่า ถ้าผลประกอบการกำไรคุณแย่ย่ำแย่ลงนะจากประกอบการในอุตสาหกรรมคุณเนี่ย ในที่สุดมันก็จะกระทบผ่านตลาดเงินตลาดทุน ก็คือราคาหุ้นของคุณก็จะร่วงไงมันจะเพิ่มต่อไปได้ยังไงล่ะถ้าลองถ้าไอ้ผลประกอบการของคุณที่เคยได้กำไรมากๆเนี่ยนะครับมันเกิดไม่ได้กำไรมากหรือเกิดขาดทุนด้วยซ้ำไปอย่างที่หลายๆบริษัทในช่วงไตรมาส ต้นๆของปีนี้นะฮะที่เผชิญอยู่นะครับนะ
ค่ะ
ครับอันนี้คือข้อสังเกตตัวหนึ่งนะครับว่าตอนนี้ การต่อสู้ว่าด้วย2เรื่อง 1 China Free Supply Chain ผ่าน Real Sector 2 China Free Financial Sector ผ่านภาคการเงิน มันกำลังเดินทางไปสู่ทางไหนและในที่สุดมันจะมีผลยังไง อันนี้แหละครับเป็นเรื่องที่เราจะต้องวิเคราะห์ให้ลุ่มลึกและรอบด้านนะครับ
ค่ะส่วนที่เป็นChina Free Supply Chain นะคะเท่าที่อาจารย์บรรยายให้เห็นนะคะคือเส้นทางมันเนี่ย ดูค่อนข้างจะขรุขระนะคะแล้วก็คือยากเหมือนกันนะคะลักษณะคือหยิกเล็บเจ็บเนื้อแน่นอนนะคะอเมริกาคือถ้าทำไปก็จะต้องเจ็บเหมือนกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งธุรกิจที่เกี่ยวข้องนะคะและดูเหมือนว่าดาบล่าสุดที่จีนทำเนี่ยคือทั้งควบคุมส่งออกโลหะจะเป็นแกลเลียมเจอร์เมเนียมนะคะหรือถ้าลุกลามไปถึง rare earth เนี่ยอันนี้คือก็จะสาหัสเลยนะคะคือตัวอาวุธตัวนี้ที่จีนอาจจะทำต่อไปนะคะคือถ้าไปถึง rare earth ได้เนี่ย เอฟเฟกต์อเมริการุนแรงไหมคะอาจารย์แล้วก็คือถ้านอกเหนือจากอเมริกาเนี่ยประเทศอื่นจะโดนด้วยไหมนะคะเพราะว่าคือจริงๆเขาก็ไม่ได้บอกว่าเขาควบคุมส่งออกไปให้แค่ที่อเมริกานะคะมันก็อาจจะเป็นประเด็นที่ไปถึงยุโรปแล้วก็ส่วนอื่นของโลกด้วยแล้วก็อดีตรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์จีนนะคะเว่ยเจี้ยนกั๋วเนี่ยก็บอกว่านี่แค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นนะ ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ลงมือทำอะไรไปที่รุนแรงมากกว่านี้เลยนะคะแต่ว่าคือนี่เป็นหมัดเด็ดแต่มันเป็นจุดเริ่มต้นนะคะแสดงว่าจีนเขาอาจจะคิดไกลคิดมากกว่านี้นะคะคนเดือดร้อนจะไม่ใช่เพียงแค่อเมริกาหรือเปล่าคะอาจารย์
อ๋อผมว่าทั่วทั้งโลกแหละ เพราะเราดูตอนนี้อะไรบ้างที่มันต้องใช้ไม่ต้องใช้ชิปไม่ต้องใช้เซมิคอนดักเตอร์
ค่ะ ค่ะ
มันทั้งหมดอะแม้แต่ไอ้พลังงานทดแทนเนี่ยถามว่ามันต้องใช้เยอะไหม
ค่ะ
นะคุณทำไอ้แผงโซลาร์เซลล์ก็ดีทำไอ้วิว พวกไอ้กังหันลมอะไรพวกนี้นะครับ ส่วนใหญ่มันทั้งหมดเนี่ยมันใช้เซมิคอนดักเตอร์ทางนั้นใช้ชิปคอมพิวเตอร์ทางนั้นนะฮะในที่เป็นส่วนประกอบที่สำคัญและพวกเนี้ยมันต้องใช้ไอ้วัตถุดิบต่างๆหรือว่าสารต่างๆที่ผมกล่าวถึงนี่ไงนะไม่ว่าจะเป็นโลหะอย่างแกลเลียม เจอร์เมเนียมก็ดีนะฮะแล้ว rare earth เนี่ยมันเป็น10เป็นร้อยชนิดนะฮะ
ค่ะ
ไม่รู้ว่ากี่เท่าไหร่นี่นะฮะนะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยมันก็ไม่ถึงขนาดหายากหรอกเพียงแต่ว่าคุณจะผลิตออกมาให้เป็นสินค้าสำเร็จรูปผู้มาใช้ได้เนี่ยต้นทุนมันจะแพงมากและมันก็ข้อสำคัญอะไรครับมันทำลายสิ่งแวดล้อมมาก นั่นคือสาเหตุว่าทำไมอเมริกาเองเนี่ยไม่ใช่ไม่มี rare earth นะครับ แล้วไปดูนะครับแถวเนวาดาแถวแคลิฟอร์เนียมีเยอะแยะเลยนะมีครั้งหนึ่งเคยผลิตอันดับหนึ่งของโลกเลยซ้ำไปอเมริกาเนี่ย
ค่ะ
นะแต่ต่อมาเป็นไงครับพอรู้ว่าผลิตแล้วเนี่ยมันไม่คุ้มไงนะไม่คุ้มต่อเลยครับต้นทุนก็แพงอย่างมหาศาลนะครับเพราะค่าแรงมันแพงมากแล้วข้อสำคัญครับพอผลิตแล้วมันก็สร้างปัญหาสิ่งแวดล้อมนะครับเพราะว่าคุณต้องใช้น้ำเยอะไปทำลายอะไรต่างๆเพื่อให้ได้ rare earth มากว่าคุณจะสกัดมา refine ออกมาเพื่อเอามาใช้งานได้เนี่ยมันผ่านไม่รู้ต้องกี่ขั้นตอน อเมริกาก็เลยแก้เกมยังไงครับในช่วงที่ผ่านมา ส่งมาให้จีนเป็นคนสกัดเป็นคน refine ครับ แล้วอเมริกาก็ซื้อจากจีนกลับมาใช้งานต่ออย่างที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ นะก็แสดงว่ามีความร่วมมือแบบ
ค่ะ
supply chain ที่มันลงตัวในช่วงที่ผ่านมาแต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้ว อเมริกาตอนนี้ ต้องไปปลูกผีอะไรขึ้นมาครับ ปลูกผีเหมืองที่มีชื่อว่า Mountain Pass นะฮะซึ่งอยู่แถวไอ้ตะวันตกนี่นะฮะอยู่แถวไอ้เนวาดากับไอ้แคลิฟอร์เนียเนี่ยนะฮะเพราะแถวนี้มันจะมี rare earth เยอะ แล้วก็ให้นักลงทุนอเมริกากลับมาทำใหม่ครับ ในขณะนี้ คำถามว่าทำแล้วเนี่ยต้นทุนมันขึ้นมาขนาดไหนทำแล้วมันจะก่อปัญหาไหมประชาชนจะเดือดร้อนไหมและยิ่งรัฐบาลไบเดนเนี่ยต้องการมุ่งสู่ไอ้เศรษฐกิจแบบสีเขียวเศรษฐกิจแบบ decarbonization เนี่ยคุณจะทำได้ไหมถ้าคุณยังเอาไอ้อุตสาหกรรมซึ่งครั้งหนึ่งคุณเห็นว่ามันก่อมลภาวะคุณสร้างปัญหาจากด้านสิ่งแวดล้อมมากไปให้ชาวบ้านเขาทำไปให้จีนซึ่งตอนนั้นยังยากจนอยู่ก็รับทำให้ใช่ไหมฮะอะไรต่างๆให้อย่างเงี้ยนะฮะคำถามคือว่าแล้วในสุดแล้วเนี่ยถ้าคุณมาทำเองเนี่ย ต้นทุนมันมากขนาดไหน กีต้าไม่ต้องรู้อะไรมากครับ TSMC นี่ ที่กลับไปลงทุนในอาริโซนานี่นะฮะมูลค่ามหาศาลเลยนะครับนะฮะตอนนี้นะครับ ปัญหาหนักอกมากก็คือไอ้โรงงานผลิตไอ้ชิปคอมพิวเตอร์ ที่อาริโซนาเนี่ย ปรากฏได้ไหมครับ แม้แต่ก่อสร้างก็มีปัญหา
ค่ะ
ครับหาคนก่อสร้างไม่ได้ต้องเอาไอ้วิศวกรไต้หวัน 500-600 คนเนี่ยเพิ่งจะไปล่าสุดเมื่อไม่เย็นที่ก่อนนี้เอง เพิ่งขนไปที่อาริโซนานะครับเพราะว่าวิศวกรในสหรัฐอเมริกานอกจากค่าตัวมันแพงมากแล้วยังหายากด้วยแล้วก็ฝีมือ
ค่ะ
ก็ไม่มีความเชี่ยวชาญไม่มีความถนัดด้วยเพราะอเมริกาไม่ได้ทำเรื่องนี้มานานไงย้ายฐานออกนอกประเทศไปนานเห็นหรือยังครับคุณแม้แต่คุณจะทำผลิตเซมิคอนดักเตอร์เองมันยังมีปัญหามากมายขนาดนี้นะครับและนับภาษาอะไรคุณจะไปผลิต
ค่ะ
rare earth เองนะครับนะฉะนั้นไอ้นี่คือ รูปธรรมของว่า ถ้าคุณพยายามที่จะอะไรครับพยายามใช้เรื่องปัจจัยเรื่องความมั่นคงใช้เรื่องของไอ้การพยายาม decoupling นะฮะ de-risk อะไรทั้งหลายนี่นะฮะพยายามที่จะแยกขั้วแยกฝ่ายออกจากกันนะฮะโดยใช้ไอ้ geopolitics เป็นตัวตั้งแล้วเนี่ยคุณก็จะเจอปัญหาอย่างที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้นี่แหละ นะครับ